ม่วงกาญจนบุรีซะหน่อยนะฮะวันนี้ตำรวจต้องเอาไม้งามเนี่ยไปควบคุมตัวคนที่เมายาคลั่งอันนี้เกิดขึ้นบ่อยมากแต่ปรากฏอย่างนี้คุณผู้ชมครับน้ำลดตอผุดจริงๆปรากฏนายชายคนนี้เป็นขโมยด้วยนะครับไปขโมยของหลายรายการเลยเดี๋ยวไปดูนะฮะ ต้องใช้กำลังตำรวจภูธรท่าม่วงถึง6นายเพื่อที่จะไปควบคุมตัวนายยิ่งเทียมสำริดเนี่ยครับเสพยาบ้าไปคุ้มข้างอาละวาดแกก็เดินถือมีดขวัดแขว่งไปขวัดแขว่งมาด่าทอชาวบ้าน หลังจากนั้นเข้าไปซ่อนตัวที่บ้านไม่มีเลขที่อยู่ในตำบลม่วงชุมอำเภอท่าม่วงกาญจนบุรีครับ หลังจากที่เหมือนกับคลายลงน่ะสงบลงนะฮะ ตำรวจไปตรวจสอบพบนะครับว่าตัวนายยิ่งเนี่ยอยู่กับภรรยาที่บ้านหลังนี้ครับ แล้วประวัตินี่ใช่ย่อยเลยนะถูกจับคดีลักทรัพย์คดียาเสพติดมาแล้วหลายครั้ง เคยมีพฤติกรรมเมายาบ้าแล้วไปอาละวาดไปทะเลาะกับเพื่อนบ้านใกล้เคียงด้วยอีกหลายต่อหลายครั้ง ตำรวจเขาก็เลยไปตรวจสอบดูทรัพย์สินในบ้านปรากฏอย่างนี้ไม่ใช่ของนายยิ่งเลยนะ
อ๋อ
มีทรัพย์สินหลายรายการแหละมีผู้เสียหายเคยมาแจ้งความว่าถูกขโมยไปครับ
เอา
แล้วเกิดเหตุการณ์เนี่ยโหต่อเนื่องมาหลายเดือน และยังพบอีกว่านายมิ่งนะฮะ เป็นโจรที่ย่องเข้าไปในร้านหมูกระทะที่อำเภอท่าม่วง ขโมยน้ำอัดลมถังแก๊สหม้อขนาดใหญ่ ตอนนั้นคือมีนี่ภาพวงจรปิดจับภาพไว้ได้อย่างชัดเจน สอบปากคำนะฮะผู้ต้องหารับสารภาพบอกเป็นคนร้ายที่ไปเข้าไปขโมยทรัพย์สินในร้านหมูกระทะจริง และไปย่องไปงัดบ้านในเขตอำเภอท่าม่วงอีกหลายหลังด้วยแล้วเข้าไปขโมยของ <laughs> โอ้โหนี่นอกจากเรื่องคดียาเสพติดแล้วนะ
ขโมยของอีก
ขโมยของอีกหลายรายการเลยโอ้งานนี้ยาวๆ
เรียกว่าโป๊แตกเลย
<laughs> ครับ
โป๊แตกโดนจับได้เลยนะคะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้าง